สวัสดีครับ ครับวันนี้ช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ เป็นประสบการณ์จริงๆในการทำการเกษตรของผมครับ วันนี้มาเบิ่งการปลูกหมากฟักหอมครับหมากฟักม่นหมากฟักอีสาน ต้นกล้าที่เห็นนั้น ในถาดนี้ครับอายุได้สองเดือนกว่าเลยครับ มันลามเครือเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งเด้อครับเด้อว่ามัน ต้นกล้าแก่ขนาดนี้แล้วมันสิเป็นจังได ซึ่งต้นกล้าที่เอามามื้อนี้ครับมีสองรุ่นสองขนาดครับ อันนี้ เป็นต้นกล้าที่เพิ่ง กล้ามาใหม่ครับ แต่สำหรับตัวนี้ครับเป็นต้นกล้าที่ เพาะมาแล้วสองเดือนกว่าเลยครับมันเหลือมาอีกแปลงหนึ่งครับ มาเบิ่งวิธีการปลูกครับหลังจากกบปุ๋ย ถ่ายกบร้องมาแล้วครับตอนนี้ก็ สู่ขั้นตอนการปลูกหมักฟักหอมครับหมักฟักมน เป็นหมักฟักเงินแสน เพิ่งพนักงานปลูก มีแต่คนสวยๆหลังจากกบร้องแล้วได้หลายมือแล้วบ่ได้มาปลูกครับ เพราะว่า อ่าเบี้ยมันส่วนหนึ่งนะมันยังน้อยอยู่ครับก็เลย เพิ่งได้มาปลูกแล้วฝนมันตกแห้งครับดินมันก็แน่น ก็เลยได้ใช้ไม้ ในการเจาะลงไปครับ ขอติดตามมือนะครับเด้อว่าจะเป็นมะฟักเงินแสนหรือเงินหมื่นครับ มะฟักสี่ไร่สี่ไร่งานหนึ่งประมาณสี่ไร่งานหนึ่งนี่แหละครับประมาณนั้นครับ ครับเป็นฝักหอม
มันไปประชุมเปล
ลามเครือคาธาตุครับพี่น้อง
อีกเจ็ดวันได้เก็บผลสิ
อ่านพอได้เจ็ดมือได้เก็บผลมาสั่น
หารถตลาดเนี่ยเจ็ดวันนะ ติดต่อมาเลย
สำหรับหมักฝักครับอายุจักเดือนก็บ่มีปัญหานะครับเด้อหมักฝักหอมนี่ครับ ต้นกล้าสองเดือนสามเดือนก็ปลูกได้คือเก่าครับ นี่สองเดือนกว่าต้นกล้า ลามเครือคาธาตุแล้ว เบิ่งวิธีการปลูก ปลูกง่ายๆครับพี่น้อง
เอาไปบ้านเขาแล้วอันนี้ จ้ามันก็เห็น เราไปก็มีอยู่ที่นี่ก็ไปให้ไปสู่
สำหรับดินแปลงนี้ครับค่อนข้างสิ เหนียวครับเวลาฝนตกมาสิแข็งจักหน่อยครับ เป็นที่สวนมัน แต่ปีนี้แห้งแล้งหลายครับมันตาย มันเพิ่นตายก็เลยเฮ็ดให้ มาเช่าดินบริเวณนี้ได้ครับเป็น ดินในเขตอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับ พื้นที่สี่ไร่หนึ่งงานครับแปลงนี้สำหรับแปลงนี้ เป็นการปลูกฟักหอมนะครับเด้อ หมักฟักอีสาน แต่ละปีก็เฮ็ดอาชีพเกษตรตลอดครับ ความรู้น้อย เฮ็ดหยังบ่ได้ก็ปลูกหมักฟักขายครับ ปลูกหมักฟักมะเขือเครือ หรือว่ามะเขือเทศอ่า นครพนมพูดว่ามะเขือเครือฮ้องมะเขือเครือภาษาถิ่นนครพนม หลังจากปลูกหมักฟักนี้เสร็จก็สิมีการปลูก มะเขือเทศสีดาครับ อีกห้าไร่ ติดตามด้วยมะเขือท้อ มะเขือเทศลูกท้อครับ เป็นประสบการณ์จริงๆ ของผมครับที่เฮ็ดการเกษตรมาทุกๆปีครับทุกปีต้องเฮ็ดการเกษตรครับหลายๆอย่างผสมผสานกันไปครับ แต่ปีนี้เฮ็ดหลายแปลงครับ ข้างๆแปลงมะฟักก็ เป็นสวนมันครับ มันสำปะหลังงามครับมันเพิ่น งามขนาด ขอติดตามเบิ่งว่ามักฟักสิดกอยู่บ่ครับสำหรับดิน
ใช่ใช่
บริเวณนี้
ค่าใดบ้องนี่
ปลูกมาอย่าให้ไกลทางนะขยับอย่างอย่างไปอีก
มีไหม
อ่าเอาเลยเลยเออนั่นแหละ อย่าอย่าให้ไกลทางหลายเออนั่นแหละเริ่มต้นจากนั้นแหละ
น้ำเกลือแล้ว
มันมันลามเครือเลยเนาะ เป็นสาวแล้ว
จังหวะเจ็ดมือได้เก็บผลอย่างวะน่ะ
ให้ครับให้มันงามมือคนปลูกเด้อ
แน่นอนอยู่แล้วบ่เห็นบ่ปลูกดอกของแกง มีแต่ผู้งามปลูก
โอ้ยลามเครือแล้ว ครับซึ่งต้นกล้าหมักฝักมานี่ครับเอามาประมาณ พึ่งขนมันประมาณ สี่พัน กว่าต้นครับ สี่พัน กว่าต้นเกือบ ห้าพัน ต้นนะครับเนาะ เป็นการปลูกหมักฝัก มน หมักฝักหอมอีสาน ขอติดตามเบิ่งนะครับเด้อว่าหมักฝักแปลงนี้สิได้ ผลผลิต สิได้หลายปานใดครับ สิเป็นหมักฝักเงินแสนอยู่บ่ครับส่วนหนึ่งก็ ราคาที่เฮาสิได้ในการเฮ็ดเกษตรก็คือ ถ้าช่วงใดปีใดราคามันดีเฮาก็ มูลค่าในการขายของเฮาก็ได้หลายเนาะครับเนาะแต่ปีใดราคามันตกต่ำก็ได้น้อยนี่แหละคืออาชีพเกษตรของเฮาครับแต่ถ้าเฮาเฮ็ดเรื่อยๆครับ การเฮ็ดเกษตร ก็เป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำคือกันครับ สำหรับ คนที่มักเฮ็ดการเกษตร ต้อง อ่า เป็นราคาหรือบ่เป็นราคาก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะจั่งสิได้ อ่าประสบผลสำเร็จในการ หารายได้ในการ ทำการเกษตรเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับขอติดตามในตอนต่อไปในการเฮ็ด อ่าปลูกหมากฟักของผมสำหรับแปลงนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ